4 กลุ่มเป้าหมายที่ต้องโฟกัสในปี 2023 ในการขายของออนไลน์ต้องไม่พลาดครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดให้ฟังนะครับว่าปีนี้ผมจะโฟกัส กลุ่มเป้าหมายแบ่งเป็น 4 กลุ่ม ว่ามันมีอะไรบ้างแนะนำตัวของครับผม SJ88 Studio ผู้ที่มียอดขาย 2 ปีมากกว่า 10 ล้าน 3 ปีมากกว่า 15 ล้าน กับปีที่แล้วยังไม่ได้ปิดงบก็น่าจะนั่นแหละ รวมขายมาแล้ว 3 ปีน่าจะมากกว่า 15 ล้าน ยอดขายนะไอสัตว์ไม่ใช่กำไร กำไรก็น่าจะประมาณล้านกว่าๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ ปัจจุบันผมก็ทำธุรกิจขายของออนไลน์มีทั้งรายใหญ่รายย่อยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ปีเข้าปีที่ 4 แล้ว ปีที่ผ่านมาผมก็เจอข้อผิดพลาดเยอะพอสมควร เดี๋ยวผมจะแบ่งปีนี้เราต้องวางโฟกัสก่อน กลุ่มเป้าหมายที่เราจะต้องโฟกัสผมแบ่งเป็น 4 กลุ่ม อันที่ 1 ครับ เนี่ยทุกคนต้องฟังอันนี้ เพราะว่าทุกคนทำได้ครับ คือ กลุ่มรายย่อยคือผมไปอ่านอะไรมาไม่รู้จากสถาบัน ของจีนเขาบอกว่า กลุ่ม ที่ซื้อของเรามากที่สุดคือกลุ่มรายย่อยอันนี้จริงเว้ยคือลูกค้าแบบ เข้ามาแล้วก็ออกไปเข้ามาแล้วก็ออกไปอันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะว่าในปีแรก นับตั้งแต่เดือนเมษา2020 ถึงธันวา 2020 เป็นรายย่อยทั้งนั้นเลยหรือแม้แต่ในธันวา 2020 ธันวาเมื่อ2 ปี 3 ปีที่แล้ว เป็นรายย่อย 100% แล้วยอดขายของผมมาตอนนั้นนะ เดือนธันวา 2020 1.7 ล้าน 1.7 ล้าน ค่าโฆษณาประมาณ100,000เนี่ยเห็นปะรายย่อยทั้งนั้นไม่มีลูกค้าประจำไม่มีอะไรเลยนะอาจจะมีบ้างแต่มีเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นการซื้อมาขายไปซื้อมาขายไป ทำให้ผมมาดูจริงสถาบันวิจัยบ้าบอคอแตกอะไรไม่รู้ กลุ่มลูกค้าที่เรามองข้ามไม่ได้เลยคือรายย่อยคือแบบ เขาซื้อมาขายไปแล้วก็อาจจะไม่กลับมาซื้ออีกแต่เราก็ควรจะสนใจกลุ่มรายนี้ ซึ่งปี 2022 ผมไปทิ้งกลุ่มนี้ไปก็ยอมรับว่าพลาดเยอะพอสมควร เนี่ยกลุ่มรายย่อยนี่สำคัญมากเพราะว่าทุกคนจะต้องเจอกับกลุ่มนี้แน่นอนคุณมายิงแอด ก่อนที่คุณจะสร้างตัวตน <laughs> อะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องเจอลูกค้ากลุ่มรายย่อย แล้วแน่นอนคุณยิงแอดคุณเจอกลุ่มรายย่อย สินค้า ถ้าย้อนกลับไป2 ปีที่แล้วนะ ผมก็จะขายพวกไฟโซล่าเซลล์ขายพวกแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า2 ปีที่แล้วห้างมันยังไม่เปิดเว้ยห้างมันยังไม่เปิดถูกปะ2 ปีที่แล้วโควิดมันแบบเริ่มมาอะไรอย่างเงี้ย โควิดมันไปประมาณเดี๋ยวนู่นปิดเดี๋ยวนี่ปิดทำให้คนไม่กล้าที่จะออกบ้านเว้ยผมก็จะขายของเนี่ย ที่แบบว่า อย่างเช่นขายตะขอขายกระเป๋า ขายถ่านชาร์จขายไฟโซลาร์เซลล์นี่ขายกิ๊กก๊อกก๊อกอะไม่ได้เป็นเจ้าของไม่ได้เป็นอะไรกูก็สั่งจาก Shopee สั่ง Lazada มาสั่งอะ แนวทางการขายอะกระเป๋ามันใบนึงมัน55 บาท55 บาทผมก็เอามาจับ3ใบทุนมันก็ประมาณ150 160 3ใบ299ตอนแรกอะ55 บาท2ใบมัน110ผมก็1แถม1 279ก็ขายได้ดีชิบหายเลย แต่หลังจากนั้นน่ะ ในปีนะไม่ได้ปีที่ผ่านมาเนี่ยกระเป๋าไม่ได้ขายพอแล้วเพราะว่าแม่งหมดไอ้เหี้ยตอนแรกมันมี3สีไปไปมามาสีดำหมดตอนนี้แม่งเหลือแต่สีน้ำตาลเข้มอะไรอย่างเงี้ยทำให้มันก็ยังขายได้อยู่นะกระเป๋าใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยก็ยังขายได้แต่มันของแม่งหมดนะปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือขายไปมันของหมดน่าเบื่อชิบหายเลยแต่ไอ้ที่ไม่หมดนะอีตาขอฟองน้ำนาโนไอ้เหี้ยแม่งสั่งมาได้เรื่อยๆขายได้เรื่อยๆหรือว่ายาไล่แมงสาบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยขายในแนวเนี้ย มันนั่งดูตอนแรกก็แบบเอ๊ะมันขายแบบกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกพอมานั่งดูยอดมันก็เยอะอยู่นะ เยอะเยอะมากเลย เนี่ยคือรายย่อยละเราไม่ควรจะ ทิ้ง เราไม่ควรจะทิ้ง เราต้องโฟกัสจากรายย่อยขายง่ายๆสุดอะราคาที่ขายง่ายที่สุดคือ99ถึง299 399อะไรประมาณเนี้ย ไม่เกิน500 499มันแพง99 199 299 399เนี่ย คนเขาจะซื้ออย่างไม้แขวนอะมึงเห็นป่ะไม้แขวน มาก่อนกูขายแม่งได้หลายแสนอยู่นะ ไม้แขวน Shopee แม่งอันละ8 บาท กูเอามา4อันวิธีขายนะมึงจะมาขายอันละ8 บาทเอามาขายอันละ20อย่างเงี้ยคนแม่งไม่ซื้อแพง ไม้แขวนอันละ8 บาทมึงเอามาขายอันละ20แม่งแพง กูเอามาขาย8 บาทนะ กูขาย2แถม2 99 บาท8 3 24ค่าสินค้า24 บาทค่าส่ง20 บาทก็เป็น48 บาทเอามาขาย99 บาทแม่งโหเหี้ยแม่งขายดีชิบหายเลยมึงเชื่อปะเนี่ยรายย่อยอ่ะเป็นสิ่งที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราไม่ควรทิ้งซึ่งปีนี้ผมจะมาโฟกัสอีกครั้งหนึ่งแต่ต้องโฟกัสไอ้สินค้าที่แม่งไม่หมดอย่างเช่นตะขอหรือไม้แขวนมันก็ไม่หมดนะแต่แอดมันพังยังไม่มีเวลาทำใหม่ ไม้แขวนแบบว่าไม้แขวนจัดระเบียบอะที่มันเป็น9ช่องเหี้ยอะไรมันงองแงงชิบหายเลยแต่มันก็ขายได้ขายได้เป็นแสนด้วยแบบ เนี่ยคือรายย่อยเราไม่ควรคือการยิงแอดขายเหี้ยอะไรก็ได้สินค้าในบ้านนะ สินค้าในบ้าน ขายอะไรก็ได้เรานำเสนอให้เขาแบบอยากซื้ออะคุณลองดูวิดีโอของคุณอะ คุณลองดูบางคนขายไม่ได้บอกว่าแอดไม่ดังมึงลองดูวิดีโอของคุณหรือไม่เอาไปให้คนรู้จักดูถามว่าเนี่ยดูแล้วมันอยากซื้อไหม บางคนนะไม่ได้เป็นที่สินค้าเว้ย จากการวิจัยของสถาบัน SJ88 Studio สถาบันที่มีนักศึกษากระโปรงทรงเอมากที่สุด บางคนน่ะจับสินค้าอาจจะสินค้าดีด้วยแหละแต่แม่งทำนำเสนอไม่เป็น ทำนำเสนอไม่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับไม่ว่าจะรายใหญ่รายย่อยรายอะไรอ่ะคือการนำเสนอสินค้า บางคนอาจจะบอกว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยปัญญาอ่อน เป็นการนำเสนอสินค้าคือรายย่อยอ่ะมึงก็ต้องนำเสนออีกแบบหนึ่ง มึงจะขายของ99บาท200กว่าบาทมึงไปพูดเยอะพูดอะไรก็แม่งเขาไม่ฟัง มันจะแบบพูดสั้นๆจับใจความแต่ถ้าเกิดมึงจะขายของเป็นพันก็ต้องพูดยาวๆหน่อยเพราะว่าแม่งเขาจะได้แบบว่าดูแบบให้มั่นใจไงเนี่ยเห็นปะ มันเลยเขาเลยบอกว่าอยู่ที่คอนเทนต์คอนเทนต์คือเนื้อหาที่เรานำเสนอเว้ย คอนเทนต์ของผมผมก็รีวิวตรงไปตรงมานะ ไม่ได้มาแบบโอ้ยขายไฟโซลาร์เซลล์ไม่ได้แบบโอ้ยซอยกูมืดจังเลยโอ้ยทำไงดีติดไฟโซลาร์เซลล์ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนอันนั้นไอ้สัตว์มึงดูละครมากไปผมก็จะมาเนี่ยไอ้สัตว์ยี่ห้อนี้แม่งสว่างกว่าแกะแบตให้ดู ชาร์จให้ดูว่ามัน เอามิเตอร์มาวัดแม่งไอ้ไหนแม่งชาร์จเร็วอันไหนแม่งสว่างอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคอนเทนต์อันนี้คือคอนเทนต์มันเป็นที่คอนเทนต์ไม่ใช่แบบโอ้ยซอยกูมืดจังเลยนี่มึงเห็น UFO ป่ะเห็นป่ะ UFO เนี่ย เห็นป่ะ UFO บนหัวกู3อัน เนี่ยเห็นป่ะคอนเทนต์ของผมคือ คอนเทนต์ตัวอย่างคอนเทนต์ของผมคือ ผมจะเอามาสั่งมาสัก 3-4 ยี่ห้อ แล้วก็จะขายแค่ยี่ห้อเดียวแล้วบอกว่าเนี่ยผมทดลองมาแล้วประมาณ4ยี่ห้อยี่ห้อนี้ดีสุดเนี่ยแหละนี่คือตัวอย่างคอนเทนต์เนี่ยมันเป็นที่คอนเทนต์เว้ยแต่ถ้าเกิดคุณเอามาอันเดียวแล้วมาขายอุ้ยบอกว่ายี่ห้อนี้ดีดีดีอย่างไงเนี่ยคอนเทนต์ของผมเนี่ยแล้วมันใช้ได้ทุกสินค้า ไม่ใช่แค่เป็นไฟโซลาร์เซลล์เอามาสัก 3-4 อัน เอามาสัก3อันกำลังดีหรือ4ก็ได้แล้วก็บอกว่าเนี่ยอีอันกลางสว่างสุดผมแนะนำอันกลางครับนี่อันริมมันก็โอเคนะแต่อันกลางสว่างสุดดีสุดสนใจสั่งซื้ออันกลางอะไรเงี้ยเนี่ยอันนี้มันเป็นคอนเทนต์เว้ยมันเป็นคอนเทนต์แต่อันนี้มันเป็นหลักพันมันก็ต้องนำเสนออีกแบบนึงแต่ถ้าเกิดเป็นหลักร้อยมึงไม่ต้องอะไรมากหรอกมึงก็2แถม2ติดไอ้สัตว์อะไรอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บไปเนี่ยเห็นไหม กลุ่มลูก ไม่ว่าคุณจะกลุ่มลูกค้าไหนคอนเทนต์นี่สำคัญไม่ใช่แคปชั่นหยุดนิ้ว คือเราจะเจอหลอกไอ้พวกขายคอร์สนะประมาณว่ากูไม่ได้ขายคอร์สกูจะว่ากูขายคอร์สก็ได้นะ ผมมีกลุ่ม Immortal อยู่ ทำให้ดูไม่ได้ขายทำให้ดูว่าในของจริงมันเป็นอย่างนี้มันจะมีกลุ่มแบบว่าคนที่ขายคอร์สอย่างเช่นขายกลุ่มเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยเอาตามตรงนะไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยกลุ่มเป้าหมายไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยแล้วก็แบบว่าแคปชั่นเปลี่ยน แคปชั่นแล้วยอดขายดีขึ้นไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรหรอกอาจจะช่วยแต่ช่วยนิดหน่อยจริงๆนะคอนเทนต์ล้วนๆคอนเทนต์ล้วนๆถ้าเกิดกูไม่เก่าจริงกูไม่ขายมาเข้าปีที่4หรอก นะเห็นไหมกลุ่มแรกอะที่สนใจ ที่เราต้องให้ความสนใจ ไม่ควรพลาดเลยคือกลุ่มลูกค้ารายย่อยรายย่อยซึ่งปี 2022 ผมไปทิ้ง ผมลดยิงแอดเหลือแค่วันละ300อะไรอย่างเงี้ย เพิ่งมา กลับมายิงช่วงพฤศจิกาธันวาแล้วก็เห็นว่าเอ้ย ยิงแอดมันก็ มันก็ได้นี่หว่าตอนแรกอะผมไปใส่ใจไอ้กลุ่มรายใหญ่มากเกินไปเว้ยความจริงอะมันควรจะ balance balance กัน รายย่อยเนี่ยไม่ควรทิ้งเนี่ยผมก็กำลังกลับมาทำรายย่อยให้รายใหญ่กับรายย่อยมันสมดุลกัน 50-50 จะให้ดีอะ ก็ที่ผมเคยพูดให้ฟังไปแล้วว่าตอนแรกอะรายย่อย 100% แล้วก็มารายย่อย70รายใหญ่30ตอนนี้แม่งรายใหญ่90รายย่อยแค่10เราต้องกลับ เอารายย่อยขึ้นมาของจิปาถะนี้ ขายได้ยังขายได้ค่าแอดยังอยู่รอดยังอยู่รอดเพราะว่าผมลองกลับมาตั้งใจทำอีกแล้วมันก็โอเค นะอันที่สองอันแรกนะรายย่อยคือการยิงแอดมันก็อันนั้นอันที่สองครับกลุ่มลูกค้าที่หวังกลับมาซื้อซ้ำ อะไรล่ะที่หวังกลับมาซื้อซ้ำ อย่างเช่นเนี่ยอย่างไฟโซลาร์เซลล์เนี่ย คนเขากลับมาซื้อซ้ำแน่นอนเพราะว่าเขาติดเขาไม่ได้ติดดวงเดียวถูกปะ เนี่ยผมจะหาขายอะไรประมาณเนี้ยไฟโซลาร์เซลล์ คืออันแรกอะ ไปแล้วไปรับแม่งไม่กลับมาอันที่สอง ลูกค้าไม่ได้รายใหญ่หรอกลูกค้าที่มีการกลับมาซื้อซ้ำอย่างเช่นไฟโซลาร์เซลล์ตะขออีก เพราะว่าตะขอมึงแรกๆมึงก็ซื้อไปลองก่อน99บาท แล้วมึงมีไอ้ไม้แขวนแม่งก็99บาทไม้แขวนอีก ไม้แขวนแม่งเสื้อผ้าเมียคุณเต็มตู้อาจจะซื้อไป ติดใจซื้ออีกเนี่ยหรือไม่แบบ ยาไล่ ตะขาบไล่กิ้งกือไล่อนาคอนด้าที่อะไรอย่างเงี้ยมันใช้หมดเขาก็กลับมาซื้อซ้ำเนี่ย ไอ้อันที่สองเนี่ย ผมก็เริ่มโฟกัสในปีที่แล้วมันก็มีลูกค้าหลายคนนะอย่างโซลาร์เซลล์บางอันเขาเป็นรายย่อยก็จริงนะ เขาใช้มาปีนึง เขาใช้มาประมาณปีนึงแล้วเขาก็กลับมารุ่นนี้ยังมีอยู่ไหมเอ้ยเฮียแม่งเห็นปะ เราไม่ต้องไป broadcast ไปอะไรเขามีการกลับมาซื้อซ้ำเนี่ยอันแรกอะรายย่อยอย่างรายย่อยก็คือแบบ รายย่อยที่แบบไม่มีการกลับมาซื้ออะเหมือนมึงขายไก่ย่างวิเชียรบุรีข้างถนนนะเขาก็กลับมา ซื้อไปแล้วก็ไม่อันนั้นแต่แม่งขายดีนะอันที่สองคาดหวังว่ากลับมาซื้อซ้ำ อย่างเช่นอะขายเครื่องกรองน้ำมึงขายเครื่องกรองน้ำมึงก็ขายเครื่องกรองน้ำไปแต่ก็หวังจะขายไส้กรองเพิ่ม หรือขาย อะไรดีวะ เนี่ยขายโซลาร์เซลล์เนี่ย กูก็มีอะไรเห็นปะแต่ส่วนมากอะลูกค้ากูไม่ซื้ออะไรหรอกกูขายอะไรให้แม่งลูกค้าร้านอื่นหรืออะไรหลายๆอย่างที่มันมีการกลับมาซื้อซ้ำ ที่ไม่ใช่ซื้ออันเดียว ซื้ออันเดียวคืออะไรอย่างเช่นบ้านไอ้เหี้ย ปีนี้มึงซื้อบ้านปีหน้ามันคงไม่มีใครซื้อบ้านอีกอะไอ้สัตว์ มึงรวยเหี้ยอะไรกันนักหนายังผ่อนเก่าไม่หมด รถจักรยานไฟฟ้าก็อาจจะซื้อซ้ำได้นะ ซื้ออะลองมาใช้ถูกใจอะไรอย่างเงี้ย หรืออะไรว่าที่กลับมาซื้อซ้ำปุ๋ยเนี่ยเห็นปะทำสวนปุ๋ย น้ำยาที่อะไรส้มควันไม้เอามาฉีดไล่ควันเนี่ยกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่มีทั้งรายใหญ่และรายย่อยเราก็ต้องโฟกัสเว้ยหาสินค้าอะไรกลับมาซื้อซ้ำเพราะว่าเราไม่ต้องเสียลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาหาลูกค้าเก่าแล้วยิ่งขายไปนานๆนะลูกค้าเก่ามันก็จะกลับมาเรื่อยๆนะอันนี้เราต้องหาที่กลับมาซื้อซ้ำอันต่อไปครับเป็นอันที่3ลูกค้าประเภทรายใหญ่ ข้อดีของลูกค้ารายใหญ่คือผมอัดคลิปรีวิวสินค้าประมาณเฉลี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่ง อัดเคยอัดนานสุด 5-6 ชั่วโมงมั้งไอ้เหี้ยอัดเหี้ยอะไรนักหนาแต่ก็มีคนดูนะคนจะดูอยู่ที่ประมาณมากสุดก็3ชั่วโมงแล้วก็ออกไปอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดของใหญ่ๆเว้ยของใหญ่ๆคนเขาจะดูเพราะว่าเหมือนมึงจะซื้อบ้านนะมึงจะซื้อบ้านมึงก็ต้องมึงเห็นหลังนี้มึงคงไม่ซื้อหรอกมึงต้องเปรียบเทียบมึงต้องดูแล้วคนส่วนมากเว้ยจากการศึกษาโดยสถาบันวิจัย SJ88 Studio คนจะซื้อไอ้ที่ร้านที่มีข้อมูลเยอะเหมือนมึงซื้อของ Lazada หรือ Shopee อะร้านแรก900ข้อมูลไม่มีเหี้ยอะไรเลยร้านที่2 1,000รายละเอียดสินค้ามีรีวิวสินค้ามีวิธีใช้รายละเอียดแม่งลงจนแบบเยอะมากเลยแน่นอนมึงซื้อละ1,000เพราะว่าซื้อ900กลัวไงไอ้เหี้ยมีแค่รูปเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แต่1,000ไม่มีรีวิวอย่างละเอียดมึงได้เห็นสินค้าแล้วเนี่ยเห็นปะเนี่ยกลุ่มเนี้ยคนไม่ค่อยสนใจพวกมึงไม่ค่อยสนใจเพราะว่ามันทำค่อนข้างยากพอสมควรมันต้องใช้เวลาแต่คนไม่ค่อยสนใจแต่กลุ่มเนี้ยทำเงินหนักขายแม่งบางครั้งเนี่ยอย่างล่าสุดกูส่งเก็บปลายทาง 10,000ไอ้เหี้ยแม่งคือแบบมันได้กลุ่มนี้มันจะดีมากเนี่ยเก็บปลายทาง 10,000เก็บปลายทาง 8,000 ไอ้สัตว์ 10,000ใช่ปะอ่ะกูขาย 10,000ก็กำไรก็ประมาณ 3,000 แล้วแม่งเนี่ยมึงหาลูกค้าไอ้ 10,000เนี่ยมึงหาลูกค้า 10,000ให้แม่งมันซื้อทุกวันนะสมมติได้ 3,000 แม่งเดือนนึงแม่งมึงได้กำไรเป็นแสนแล้วเนี่ยเห็นป่ะรายใหญ่มันน่าสนใจที่มึงแพ็คแค่ 10,000 กล่องใหญ่ๆ2กล่องปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งกำไร 3,000เนี่ยคือกลุ่มลูกค้ารายใหญ่น่าสนใจไอ้ออร์แกนิกอ่ะผมเคยทำ peak ๆอยู่ที่ประมาณ 600,000 600,000 แบบสูงสุดเลยนะไม่มีค่าโฆษณาเป็นลูกค้ารายใหญ่ 600,000 แต่มันก็หลังๆก็ลดลงแล้วมันก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 400,000 หลังๆก็ลดลงมาลดลงมาเพราะว่าสาเหตุที่ลดน่ะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เดินทางผิดพลาดหรอกมีตัวเลือกให้ลูกค้าน้อยเกินบางครั้งลูกค้าเขาอาจต้องการจะคือสินค้าตอนเนี้ยร้านกูเนี่ยต่ำสุด 1,400 เห็นไหมคือลูกค้าบางคนน่ะเขามีตังค์แต่ 1,400 เขาว่าแพงไปต่อให้ของดีแต่เขาก็ว่าแพงไปช่วงหลังๆปีที่แล้วกูเดินทางผิดมาเว้ย 1,400 แม่งแพงไป แต่ก็ ยอดมันเลยตกแต่ตอนหลังๆเว้ยกูก็ขายหาของแบบ800ตอนแรกอะไปโฟกัส high-end มากเกินไป มันก็มีแบบ medium end นะแต่ตอนหลัง medium end มันหมด ก็ไม่ได้หามาขายก็แม่งมีแต่ 1,400 ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอช่วง20วันสุดท้ายไม่ได้20วันถึงวันที่20ธันวา2022ของแม่งมันมีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตกูก็ได้ไม่ได้เปลี่ยนหรอกแต่ก็เปลี่ยนแหละ คือมันก่อนหน้านั้นแหละ คือกูสั่งของเลยแม่ง เขาส่งของผิดมาไอ้เหี้ยกูสั่งอีกแบบนึงแม่งได้อีกแบบนึงไอ้สัสเอาอย่างเช่นอ่ะกูสั่งทรง A กูสั่งทรง A ทรง A ผ่าหน้า แม่งเขาใส่เขาส่ง ทรง A ผ่าหลังเนื้อผ้าเป็นอีกแบบนึง กูก็ลองเอามาใส่ดูเหี้ยมันก็ดีไม่ได้ไอ้สมมติมันก็ดีนี่หว่าตอนแรกกูขายแต่ทรง A ผ่าหน้ากูก็เอามารีวิวเอ้ยอันนี้ก็ มันก็เอามาเปรียบเทียบกับไอ้ที่กูเคยขายคนแม่งก็ซื้ออันนี้ก็ซื้ออยู่ แล้วที่ซื้ออันนี้เพราะว่าราคา มันย่อมย่อมกว่า ไอเนี่ย900 900แล้วก็ 1,200 900 1,200ไออันเก่าอ่ะมันขาย 1,400 1,300อะไรประมาณเนี้ยเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องโฟกัสในปีนี้คือ medium end คือกลุ่มลูกค้าที่มีตังซื้อ แต่ก็ไม่เกินพันแต่ก็อยากได้ของดี ไอ้กลุ่มนี้ก็ดีนะเว้ย เพราะว่าบางคนน่ะอันละ900ใช่ปะ สั่งแม่ง6อันไอ้เหี้ยอันละพัน 1,200สั่งแม่ง6อัน7อันอะไรอย่างเงี้ย แบบตกใจเลยบางครั้งอ่ะอันละ 1,300เขาอาจจะว่าแพงเว้ยอันละ 1,300 1,400จะว่าแพงเขาจะซื้ออันละ800 900แต่ซื้อเยอะเพราะว่ามันได้หลายอันบางครั้งอ่ะมันแบบว่า มันคือไฟโซลาร์เซลล์นี่แหละบางครั้งอ่ะมันแบบว่าเขาไม่ได้อยากได้แบบว่าสว่างเหี้ยอะไรมากแต่เขาอยากติดหลายจุดไง กูลืมโฟกัสไอ้ตรงนี้ไป ซึ่งในปีนี้กลุ่ม Medium End ต้องมา กลุ่ม Medium End ต้องมา และอีกอันนี้อีกอันนึงกลุ่มสุดท้าย ผมเพิ่งคิดได้เว้ย อันเนี้ยคนไม่ค่อยได้สนใจทำแล้วแต่เดี๋ยวกูจะทำให้ดู กลุ่มสุดท้ายคือ Super High End อ่ะ Super High End คือตอนแรกอะสินค้าผม700กว่าเอามาขาย 1,400 กลุ่ม Super High End นะเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูแล้วก็เอามารีวิวให้ฟัง ถ้าเกิดใครอยากฟังใครอยากฟังมาถึงตรงนี้ก็มาคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าอยากฟังกลุ่ม Super High End กำลังจะเริ่มทำยังไม่ได้ทำกลุ่ม Super High End ถ้าเกิดมึงอยากฟังเดี๋ยวกูจะมารีวิวให้ดูยอดขาย Super High End มันได้เยอะไหม ปกติอะผมขายซื้อ700ซื้อ700 800เอามาขาย 1,400 Super High End เนี่ย700 800ผมจะขายประมาณ 1,600 1,700 คือปกติอะสินค้าผมประกัน1ปีอยู่แล้วแต่ super high-end เนี่ย คือประกัน1ปีอ่ะ ประกัน1ปีแล้วก็เสียเปลี่ยนตัวใหม่ เนี่ยคือเพิ่มราคานิดนึงคือสินค้าเป็นอันเดิมนี่แหละตอนแรกอ่ะสมมติ700กูขาย 1,400 1,300 1,400กูจะเอาไอ้ 1,300 1,400อ่ะมาอัปเกรดเว้ยอัปเกรดราคาแต่ก็ต้องเพิ่มบริการ ก็คือ กูเห็นแบรนด์ใหญ่ๆแบรนด์ดังๆอ่ะ แบรนด์ดังๆอ่ะสเปคมันประมาณ 1,300 1,400แต่แม่งขายกัน 1,800แต่มันขายได้เพราะว่าประกันแล้วก็ชื่อแบรนด์ถูกปะแต่เนี้ยกูไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์ หลายคนบอกว่าเฮ้ยกูสร้างแบรนด์ได้แล้ว เนี่ย แบรนด์กูนะแบรนด์กูคือหน้ากู เนี่ยผมสร้างแบรนด์โดยไม่ได้หน้าหรอกเสียงผมขนาดผมหนีไปทำอีกช่องนึงเขาก็ยังมาถามว่าเอ้ยมึงใช่อยู่ช่องนี้หรือเปล่าไอสัตว์วงการนี้แม่งกูก็ยิ่งใหญ่อยู่นะเนี่ย อ่ะ ผมก็เอ๊ะแม่ง ไอของที่มันขาย 1,800อะไรเงี้ย 1,800แม่งทุนจริงๆมันแค่ประมาณ700แต่มันขายได้ เพราะว่ามันเป็นการเขาสร้างแบรนด์เนี่ยสร้างแบรนด์ให้น่าเชื่อถือปั๊มปึ้ง แต่ผมไม่มีปัญญาไปสร้างอย่างนั้นเพราะว่าเงินทุนผมน้อยเราก็จะทำในสิ่งที่เราทำได้สิ่งที่ผมจะทำก็คือ เอาของ700แล้วก็ทำสติกเกอร์มาอันหนึ่ง พรีเมียมเนี่ย premium care ไอ้สัตว์มึงเคยซื้อโน้ตบุ๊กปะมึงซื้อประกันมึงต้องจ่ายตังค์เพิ่มอันนี้คล้ายๆกันเป็น premium care 700ตอนแรกขาย 1,400 1,350 1,400เอามาขายแม่งสัก 1,500 1,600เพิ่มเงินไปอีกหน่อย premium care ดียังไงอ่ะก็คือ1เสียเปลี่ยนตัวใหม่2ถ้าเกิดมันเสียคุณไม่ต้องเวลาส่งเคลมคุณอยู่เฉยๆ แน่คุณอยู่เฉยๆ เดี๋ยวจะมีรถขนส่งไปรับถึงที่ไอ้เหี้ยแม่งโคตรดีเลยอ่ะ เดี๋ยวใครอยากรู้ระบบ premium care เดี๋ยวจะบอกให้ฟังความจริงมึงก็รู้แหละคือเอาจริงๆนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคือการออกแบบระบบการสร้างสรรค์ผมมองว่าการขายของออนไลน์คือการสร้างสรรค์หลายคน เนี่ย หลายคนเนี่ยผมทำคลิปหาเงินวันละพันแม่งคนจะไปดูที่ผลลัพธ์ ว่าเอ้ยมึงหายังไงแต่มึงไม่เคยดูวิธีการ คือมึงไม่รู้เหี้ยอะไรมึงไม่มีความรู้เหี้ยอะไรแล้วมึงจะไปหาได้เงินละพันได้ไง อันนี้ผมก็เอาความรู้ที่มีเอามาพัฒนาเห็นปะเดี๋ยวจะทำให้ดูตอนนี้เราร้านสติกเกอร์มันปิดมันเปิดอยู่ ก็คือ เอาของแต่ละยี่ห้อแหละยี่ห้อเหี้ยอะไรไม่รู้ที่มันไม่ค่อยมีประกันอ่ะกลัวมาแปะ เป็นประกัน ไอ้หนวด ประกันกูเป็นสติกเกอร์สีทองไอ้สัตว์ premium care เหมือนมึงเล่นเกมอ่ะปืนทองคือปืนเทพใช่ปะแต่แม่งแพงอันนี้เหมือนกันประกัน premium care เสียเปลี่ยนตัวใหม่ภายใน1ปี ไม่ซ่อมเสียไม่ซ่อมเปลี่ยนตัวใหม่แถมไม่ต้องส่งกลับมาขนส่งไปรับให้ถ้าเกิดมันเสียคุณแค่แพ็คใส่กล่อง แล้ว ใบปะหน้าเดี๋ยวกูส่งไปให้ไอ้เหี้ยแม่ง แล้วเดี๋ยวขนส่งไปรับแล้วไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งด้วยเพราะว่ามันเป็นระบบ drop off โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งคนคิดระบบนี้ได้แม่งแบบมันต้องเท่แน่ๆเลยใครอยากรู้ระบบ Premium Care มาคอมเมนต์ได้นะไอ้เหี้ย เดี๋ยวจะมาทำให้จะลองทำดูเว้ยกลุ่มแบบโฟกัส คือไม่รู้ว่ามันจะขายได้ป่ะนะแต่กูเชื่อว่าขายได้เว้ยคือบางคนมีตังค์เว้ยบางคนมีตังค์บางคนอยากได้ของคุณภาพห้าง แต่ขี้เกียจเดินห้างอันเนี้ย บริการดีกว่าห้าง บริการดีกว่าห้างห้างเวลามึงจะไปเปลี่ยนมึงก็ต้องไปห้างใช่ปะอันเนี้ย มึงไปเปลี่ยนมึงนอนอยู่บ้านนอนอยู่บ้าน ประกันปีหนึ่งเสียเปลี่ยนตัวใหม่ประกันแบบ Premium Care 700อาจจะขายแรกๆอะขาย 1,500 1,600 1,500 1,600อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มตังค์อีกหน่อยได้ประกันเพิ่ม ดูแต่ปกติอะโดยปกตินะไฟโซลาร์เซลล์ไม่พังถ้าเกิดมึงคัดยี่ห้อดีๆนะภายในปีนึงไม่พังหรอกกูประเมินมาแล้วกูใช้มาหลายอัน เห็นปะ เป็นอันนี้เป็นคอนเทนต์ที่จะทำขึ้น ก็มี3กลุ่มเอ้ย4กลุ่มคือกลุ่มรายย่อย ที่ไม่กลับมาซื้อแล้วก็กลุ่มที่กลับมาซื้อมีทั้งรายย่อยรายใหญ่แล้วก็กลุ่มรายใหญ่ที่แม่งซื้อเป็นหมื่นในสัตว์ไม่รู้สึกจะมีอะไรแล้วก็กลุ่ม medium end ไม่ใช่มี5กลุ่มนี่หว่า medium end คือคนที่แบบว่ามีตังค์แหละแต่ต้องการซื้อระดับกลางๆเยอะๆแล้วก็กลุ่ม premium care premium care คือแบบมีตังค์น่ะแต่ต้องการความมั่นใจในสินค้า เอาจริงๆนะไอ้หลอดอะยกตัวอย่างเช่นอย่างหลอดไฟอะ หลอดไฟไอ้ในห้างแม่ง100 กว่าบาท กูเอามาแกะดูมันไม่ได้ต่างอะไรจากหลอดในออนไลน์เลยนะอันละ20-30สเปคแม่งพอๆกันบางครั้งอะแบรนด์ดังๆอะไม่บอกแล้วกันเป็นแบรนด์อะไรความสว่างแม่งห่วยแตกมากเลยในออนไลน์แม่งแบบแม่งดีเดี๋ยวกูจะมาขายหลอดไฟเนี่ยกูจะ หลอดไฟกูเจอหลอดละ20กูขายแม่งหลอดละ50รับประกันความสว่าง นี่เห็นว่าหลอดไฟมันมีการกลับมาซื้อซ้ำเพราะว่าปี6 เดือนแม่งก็ เสียแล้วหลอดไฟ มึงไปซื้อห้างแม่งมันประกันแค่เดือนเดียวมันไม่ประกันปีหรอก มันมีประกันแบบว่าหลอดไฟ กูประกันเดือนนึงอะเฮ้ย3 เดือนแล้วกันหลอดไฟมันไม่ได้เสียง่ายอะไรขนาดนั้นแต่บ้านกูก็เสียบ่อยอยู่อะบางครั้งมันไฟตก ประกันเดือนนึงอะเฮ้ยมันไม่น่าเกลียด เพราะส่วนมากห้างมันก็ไม่ได้ประกันเนี่ยเห็นไหมครับ การขายของออนไลน์ คอนเทนต์เราต้องเนี่ยอันนี้เป็นคลิปแรกของปี 2023 ผมวางแผนไว้อย่างนี้เดี๋ยวก็จะมาดูว่ามันเป็นยังไง ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ วันนี้ก็ไว้เท่านี้สวัสดีครับ